เก่งใส่เอ็ดที่ยังวะคือขาย
ครับผมมาพบกับรายการ
วัน
มาพบกับทีมงานอุ่นอวดทีมครับ เอา
รายการขอกินผักมึงเนี่ยเด้อ
<laughs> บ่ละมึงที่กินแตะพักทุกคลิปมันที ครับ
มามือใดก็หาเนี่ยมากิน กับผักอย่างเดียวนะ
บ่ท่านมีซื้อรายการนะครับอันนี้ก็ พบกันกับเบาคุณครับกับบรรยากาศยามมื้อแลงมันต้องเป็นเบานั่นเบานี่บ่วะ
เป็นบ่าวมันดิ ตั้งซื้อบ่าวแบบ ฉายาให้มันแบบ
เอา
เมาหรอก
ของเขาก็เบาเท่าเบาอีหยังกันเนี่ย
เมาเถา
บ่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 
เบาเท่าครับ
ผ้าพัน
นี่ครับ อันไหนก่อนนี่
อย่าง
เบาขุน
นางบ่ได้ปลูกอยู่แล้วเลดเลดคอสเลดคอส
เลคอร์ดก็มาเบาขุนเนาะ เอา ไอ้กินมินิคอร์สมานี่ กรีนมินิคอร์สนี่ครับหัวสีแน่นๆคล้ายๆบัตเตอร์เฮดนะครับ อันนี้ก็ตัดขายเขาเจ้าเบิดแล้วเขาเจ้ามาคุ้มเอาอยู่สวนเหมือนกัน นี่ครับเป็นตาหักวะ
ตัวนอนนะ
โอ้ ไปครับล่างพักมาดิ
เอาพุ่นนี่แดงๆพุ่นอ่ะเขาโพดยังมันทันเอาอยู่
อันนั้นมันคมแล้วครับพักสามเดือนแล้วเนี่ยนั่น
ผมก็เอามามันคือได้
นี่ครับ
ไปเอา
งามๆไปเอาไปเอาไปเอามา
เอาละสู
อุ้ยวันนี้รสชาติเรื่องหน้าตา
ไปสันครับไปเอา นู่นครับคุณนะครับอยู่ในถังปูน
ตะไคร่มาน้ำตะไคร่มาน้
เอาไปใช้ยังวะ
ำตะไคร่ไปกินน้
ให้พ่อ
อันนี้อย่างนี่
ำเขาโพดพ่อมาว่าเขาโพด
อันนี้เงี้ยก่อนนี่
บ่รู้แล้วมึงเป็นผู้ปลูก
ปัตตเวียเลดปัตตเวีย
อืมมา เขาโพดมาน้
ว้าไม่ได้ ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดหวานนะครับเพียวใบฮอกไกโด นี่เลดปัตตเวียนะครับ
ำโอ้ยจะมืดก่อนสปอตไลท์ไม่บ่นี่
นี่แต่ว่าว่า ครับเขาก็สิไปล่างพักนะครับการล่างพักเขาก็สิบ่ล่างเองนะคุณดูคุณนะมึงนี่เป็นไดเบาคุณ
อันนี้มันก็เป็นขนาดไงมาบ้าอ้วน
เซ็งสายยาที่ละเอียด ว่าแม่นข้างหน้าครับอันนี้กระลับปีซาบอย พักเข้ากันสิบ่ล่างเองนะครับเข้าใส่เนี่ยนะ เฮ้ยล่างผัก นี่ครับ ผักสดๆเลย
ปูนไปท่ายตอนดังไฟ
โอเคเดี๋ยวไปดังไฟกันครับ
ไปดังไฟไปที่นี่
ตอนนี้ใส่เมียล้างผักก่อนเพื่อนหนึงเดี๋ยวเมียโหดผักอยู่
ใครก็ได้มั้ง
ว่าถึงไม่ใหญ่จ้า
เป่าแห้งก็สิบ่ได้เด้ เอา ไปพี่น้อง
อย่างน่าวะ
อ่าเป็นที่อ่อยไฟนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งสา
เอาปลามาล่ะ
โอ้ยญาติเหรอ
เอา
ญาติบ่ได้กิน
กะละมังล่างผักเลย
เอาครับเบ้าขุนสีดังไฟนะครับ
กะละมังล่างผัก เนื้อ
ติดติดจังไงวะ
ครับผม รู้สึกว่าเบ้าขุนสียากซะเหลือเกินนะดังไฟ
เคยดังแต่คือ
เอานั่นฮะส่งคือเราเบ้า
เฮ้ยการดังไฟนี่ กูละ
ยัง
ข้าวขวาสู้หัวหน้ากินจังน้อยแล้วก็ได้เสด็จ แม่นอยู่สิได้เสด็จ
นี่ครับแบบเริ่มเห็นเฮี้ยนไหมเนี่ยเขาก็สีพ่อกันอยู่นี่ดูๆเนาะคลิปต่อไปอันนี้เอาลงซ่อง ซ่อง
เอาลงทั้งสองช่องเลย
ลงสองซ่องก่อนนะครับแม่เดี่ยไว้กับฟาร์มสุขข้างบ้านครับผมแล้วก็ ให้สีให้น้ำไปเบิ้งพุ่นเด้บัดนี้ซ่องอีสานคลาสสิกพุ่นเด้บัดนี้ครับ
ค่อยค่อยสิ
เออ จังว่าหาซื้อรายการอยู่นี่พี่น้องตั้งให้ได้เอาซื้อว่าส่วนลวดบ่เห็นยังไง
ขอซื้อที่แบบว่าคือผู้ใด
เออเอาบ่คือไผเลย ครับ นี่แบบบ้านๆในกินข้วนไฟนะครับ
หนีดู
โอ้อันนั้นบ้าวขุนนะครับกับพระมเหสีของเขานะครับอันนี้ผมเหมือน
เยอะถือพัก
เอ้ย เดี๋ยว ขออนุญาตไก่เลยฟ้ากันเนียดอย่าง
<laughs>
นี่ครับ นี่แหละคือหน้าที่ของเขาเลยล่ะครับ บ่สากยังดอก เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันได้นี่เดี๋ยวก็อีกผู้นี้ไปจับพักกอเดียวกันนั่นแหละครับ
อย่าเมาฉันได้รูปมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อเยี่ยวแรงไม่เยี่ยว
เอาไกลๆแม่มัน
เพื่อน
ขึ้นผัก
เออเอาเอาเข้าไป เออเอา อ้วน
เอ้าเขาคือบอกผักนี่นะมันอยู่ไหม
ครับ ผักซี่
โอ้ยบ่ครบไปอ่อนบ่ลองเลย
มันต้องออมผักซี่นะ
เอาทุก
เดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้ามาพอกันนะผักนี่ ออมเนื้อเปื่อยนะ
ก็เป็นเรื่องสูงลงหมดฟองเลย ไม่อย่างวะเป็นอย่างวะ
อันนี้ผักใส่ออมนะครับ
กิน แบบโอ้ยเข้าไป
ฟูหมัก ชิมแบบคุณ
เอาซิมเนี่ยกินไปตั้งหมดไปแล้ว
วะ
แล้วแค่ควางออกนั่งกิน
เดี๋ยวครับต้อง เคลียร์สถานที่กัน
มีปลาแล้วก็น้ำพังหมด
อ่าสปอนเซอร์เขาได้นะครับผม
อ้วน ของเขาอ้วนของเขาก็เรียบเขาเขียนว่าอ้วน
บอกว่าสิเป็นน้ำปงน้ำปลาครับผงสุดหลอกสุดรส
ยา
เนาะ
ขาพยาธิ
อย่าอะไรปัญญา
ยาพยาธิยา
ครับ อืมครับอ่าทิ้งไป <laughs> ทิ้งทิ้งไป จังไหนก็โยนมีดโยนหัวกระทะอยู่กินแล้วซุ้มถิ่มเนี่ยครับเฟี้ยงกันนี่ซุ้มเลย
ง่ายไปไว้กันไม่ได้เป็นหมองนั่งกิน เชื่อกัน
อ่าครับผม
ว่าโตมันก็เต็มเลยแต่ว่า
นั่งตรงนั่งศาสตร์ครับ ผุ่นศาสตร์
โอ้บอบอ
น้องอยากของเพื่อน ตัว
ตั้งแต่ซุ่มนี่เอาเอาเอาโต๊ะกินเขามานี่ปวดหัวเข่าซะเหลือเกิน เข่ากูดีขึ้นละ กูนั่งขัดสมาธิยังไง
นั่งออกตัวมักเรื่องเที่ยเนี่ย อ๋อฉันสิท่าเฮียฉันคือ
นี่ครับ ผมไหนครับ
เลยดาวไม่อยู่
แบบบ่ใส่บ่ใส่เลียดครับสีสันมันอาจจะบ่ ดูน่ากินแต่ว่าแซ่บเด้อบ่าวขุนเราว่า
สวัสดีแล้วเอ้า ผักมาดูสิกินเดี๋ยวเบิ่งนี่กินได้เด้อดิบเนี่ย
มึงต้องไปล้างก่อน โอ้ดังไฟบ่ติดครับบ่าวขุน โอ้ติดอยู่ติดอยู่
นี่มึงก็ว่าไปเลย ประธานชมรมลูกเสือด้วยนี่
<coughs>
รู้
ใส่ผู้อื่นดัง โอ้จึงเป่าไฟเพิ่งสิหักหมายความไว้
ติดอยู่มา
นะครับ เดี๋ยวเบอร์นายครับ เราจะนั่งครับหัวหน้าครับ
ตอนนี้ป่ะท่าน
อันนี้เป็นเวลาตอนนี้เวลาหาโมงนะครับคือเลิกงานแล้วเด้อ
บอกไป บอกแล้ววิน
อืม อันนี้มึงตัดออกเลยเด้อ บ่สนใจมึงดอก
อาจจะจอบอยู่ไปเลย
เมียนอยู่น่าสิจอบอยู่
ตอนนี้ตะวันรับฟ้าแล้วเด้อครับ ท้องฟ้ากับสีท่าสีดำเด้อแต่สิ่งที่ฉันต้องเฮ็ดประจำ คือคิดถึงเธอเด้อครับว้ายเพลงกะล่า <laughs> ครับส่วนผักจังน้อยก็สิเฮ็ดตัวนอนไปสุดพูนแล้วก็สุดพี่นอนไปเบิดแล้วครับ แบบบ่ได้เหยียบดินเลย <laughs> คุณเฒ่ากำลังล้างผักนะครับ
ผักอีหยังอีกวะ
มันก็เป็นแบบเป็นแต่แซ่บแต่ว่าผักอันนี้ไหม
กรอบมากแบบล้างแห้งบ่ได้อ่ะ
อืม
มันแบบ
เย็นแห้งเด้อ
กรอบแห้งแบบเออ
รูปๆเอา
บ่ได้หุเลย
โอ้โม่พอดีวัน
ฮะ
โอ้แตงโม
ให้นั่นกูว่าสิลงผักให้นี่ว่าสิสิลงกัน ท่านตะวัน
เออคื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 อ มันขั้นตะวันแหละ
การล้างผักเลยครับ ถ้าผักสดแบบนี้นี่อย่าล้างแห้ง
มันสิซ้ำ
มันกรอบคัก
เอาย่ำปลาทูสูตรกูป่ะล่ะ
บ่
บ่าวขุนมีเมนูไหม
โอ้ โม่นี่ไง
เขาบอกปิ้งปลาทูซื่อๆมันก็ปิ้งแต่ปลาทูเป็นอย่างสมอง โอ้บ่าวขุนไหม
ไปมาอ้วน
ล้างผักมาคือคักเลย
เฮ้ย
วัคซีนมื้อนี้บ่มีผู้ใดทอนหลองน้ำใสแล้วนี่
นั่นน่าเลือดอีกแล้ว
ชนะแต่ผลงานบ่ขึ้นจักเที่ย
แต่เนี่ยไปกันยอดตัวเลข
นี่นี่นี่
เปอร์เซ็นต์บ่ชนะเลยเชีย
นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งบ่าวขุนมันจะกินนั่น โอ้ โอ้เล่ามาเล่ามากินดิบเลยเนาะ
สลัดเปรี้ยวไม่จ้าให้เขากรอบๆนะ
มันบ่มีหม้องใส่ล้างมาแม่มีหม้อ
ผมมาเล่ามากินดิบเลย
เฮ้ย
งใส่
มีคนนอน
อืมผักกินนี้มันต้องมีหนอน
อืม กินเป็นแล้วเว้ย
นี่เนี่ยอันนี้เขาเป็นยำโคตรโคตรเลย
ล้างมาล้างมา
อืม
อืม
มันบ่มีหม้องวางมาหือ
อืม เป็นไงครับ
อืมมะเขือ
บ่าวขุนครับ
อืม
เดี๋ยวเบา
อืม
ผักไปให้ป้า
เจ แอน เจคือ
ครับ
โอ้
จอห์นสันแอนจอห์นสันบ่
ครับ
ครับ
โอ้
จอห์นสันแอนจอห์นสัน
จอห์นสันแอนจอห์นสันมาจากเกาหลี
มาดูครับผมดูบัดนี้ เอาออกไอ้บ่มีสปอนเซอร์นี่เอาออกกันเบิด เขาเอาสิเอาเขาตาสปอนเซอร์เขานะครับ
ผงชูรสบ่
ผมสุรสกายายอ้วนครับแม่ผมนี่นะ เพราะว่าเราเป็นผู้ซื้อ <laughs> ครับผมนะลองมึงครับ นี่ครับผม
สเต็กสเต็ก
อื
สเต็กสลัด
มใส่เข้าไป ม้วนม้วนแล้วก็ห่อครับ มันขาดน้ำจิ้มอยู่เนี่ย พอคุณ
น้ำจิ้มยังลาบเหรอไม่ถึงน้ำจิ้ม เทลลุกขึ้นมากินนะลูกเขากินกันแล้วน่ะ
อืม
กันที่แบบนี้กู กินได้อยู่บ่ต่างกันกับปลาแซลมอนแต่ว่าคันมีเครื่องในบ่ไหวเลย
มันจะเป็นจังซี่ครับความเข้ากัน เนื้อมันเป็นเนื้อที่แบบ จำดูแล้วแห้งไปพ่อน้ำพักคนนี้
อืม
คือจังเขาแบบอืม
อืม
ลื่นผมมีสารังแบบตัด
ปัด มึงเป็นไผวะนี่ เอ้า
อืม เอามันมันจะมีน้ำในปากอีกมันเฮ็ดให้เฮาบ่แคดไหมครับ
ลอง
น้ำจากผัก
มองหนึ่งกูพักได้วะ พักได้กูยังมาลองเฮ้ย
นี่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 
กูลองพักนี้ก่อน
ของแท้
สลัดแก้วกับกอ
มันคือใบใหญ่เท่า
โอ้ หลัดแก้วครับ ตอนแรกก็เลี้ยงมาสวยงามอยู่เพราะสารแก้วมาลงแล้วโผล่ไป ตามสไตล์ว่าที่นี่นะครับว่าที่นี่ก็ไผ่เดี๋ยวผมเสลยในคลิปหนาเลย ไม่ไผ่คือเขาหรอกเขาก็บอกคือไผ่
ใหญ่เท่าวะ
กลัวพอ
บูย เล่นเล่าเลยนะครับผมเสียงกรอบ อืมตอนตอนนี้ยังตะผักนะ <laughs> กันกันเลย โอ้
คือผักหวานดิ อืม
หวาน
อืม
ปลูกอินทรีย์ครับอยู่ในตู้เย็นในสองอาทิตย์ ท่านท่านเน่านี่มาเตะผมเลย
อืม ต้องนี้
โคลบีป่ะ
มีเหรอ
เอาหัวหน้าครับเงาครับ
ใช่ก่อนคนน่ะอ้ำน้ำแน่
มีเหรอ
อุ้ยเราบอกสื่อ
นี่ ออกซื้อบ่ออกซื้อเดี๋ยวแทนที่คนเขาเข้าไปเม่นเขาเข้าไป
เขาไป
เขาไปด่า
แม่นละแคปเขาไปแคปหน้าจอ
แคปหน้าจออีก
อืม นี่ครับผักสดๆจากสวนนะครับเดี๋ยวซิมซูเบิ้ง สลัดแก้วครับ หืมความสดความกรอบ ลุยกินเอ้ยเลดคอร์ส ปลูกอินทรีย์ไรสาร
นี่ป่ะ ปอกข้างนอกไม่ออกป่ะ
เอาเอาปะทูทุ่มใหม่
นะ
ไม่หรอก
อืมนี่คือโคลบี
ปอกข้างนอกออกกันป่ะ
อืมเดี๋ยวมึงกับกินเลยไปดิ
อุ้ยเที่ยวก็เห็นเป็นส่วนให้ลูกนอนหรือมึงไปไหนเนี่ย
โหยหา
กินทำอะไรมด
มือไก่หน่ะผาก
ลูกสี่แบบลอยมากับแมว
ถ้ามันมีเปลือกมันมันสิสิมีใยๆอ่ะเอาออก
อยากหวานมากินหนูเอาพักไปมันจะเที่ยวอยู่เหรอ
มองเห็นตัวเลยเนาะมันใส
แม่ ไอ มี
อะไร
พี่คนหนึ่งอยู่ อยู่ฮอลแลนด์ว่าเฮ้ยใส่โทรมาบอกเว่าเรื่องนี้กับกูเครื่องชั่วโมงแล้ว
เราเลี้ยงเนี่ย
เรื่องโคลาบีนี่เออ
บอกเรื่องคนละบีเนี่ยเครื่องชั่วโมง
แล้วว่าอยู่คุณบ่มีบักฮุงตำแล้วว่า
อืม
เอานี่ตำแทนบักฮุงแล้วว่าแซ่บคัก นี่แหละครับ โคลาบีนี่แหละ
คนละบีบอกเครื่องชั่วโมง
ไม่ใส่กินกับหยังกินซื่อๆนี่บ่
มันกัดเลย แม่นไปพัดไปอย่างนั้น
ตัวมันเรื่ององุ่นสิว่าสามหมื่นมั้ง
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติเขาบ้า แต่คนไทยมีบักฮุงต่ำอยู่พุ่นมันสุดยอด <laughs> คนใหญ่
อ่ะมันคือบอกเออคือบอกคงยี่หลีล่ะ
จริงๆดู มันต้องฝานหน่อยเอางี้
มันไงเกินไปมั้ง
<laughs> บักซีดา <laughs> อ่ะอันนี้คือโคลาบี้หรือว่ากะหล่ำปมนะครับ หรือว่าภาษา เอ่อทางเยอรมันนั่นเขาเอ่นเรียกเรียกว่าโคน ครับโคนโคน
เห็ดแก้วด้วย
กูโคนอ่า คือบักแตงคือบักฮุง
เออ มันแซ่บของมันเนี่ย
ครัวมันคือบักฮุงกันแหละ <laughs> แต่มันหัวใหญ่กว่านี้ก่อน
คือบักคุ้งผสมบักแตง
อืม
ก่อนบอกว่าถ้าประเดี๋ยวของต้นกล้าบ่
ครับ
พอ
โหด
เห็ดแก้วด้วยเห็ดแก้วด้วย
ครับเดี๋ยวให้แก้วนะครับ
ไปไปเฮ็ดเจียว
บ่แก้วบ่ ผมนึกว่า
อันนี้คือว่าท่านขัวครับเดี๋ยวดังไฟกำลังสีขัว พริกปิ้งเบิดทูอยู่ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆบ้านจนบุรุเอาเฮียงสีบ้านอีกแล้ว
ที่จริงเขาต้องขัวก่อนเพราะว่าเพราะว่ามัน
ได้อยู่แต่ได้มา
ครับผม
เทคนิคขัวลาบ
สิต้องเตรียมกันเขียนเข็มใดเข็มใดแล้วก็ลั่นโคดโคดไปให้พี่
โดยเบาคุณครับ อืม
ต้องมาต้องค้น
แล้วแล้วกูจะไหลลงมาเลย
ว่าสิไปนัดวัคซีนน้อยที่ว่าไปคุยกันเลย
แขน ลงมา <laughs> เอามึงมา
บอกว่าจะได้ทำหรอแล้วผู้ใดสิช่วยพี่อหย่าง
อืมไหลไหลไหล อืมครับ
อากับพี่ติ๊กสิเฮ็ดอันวัคซีนน้อยๆยายละสีกับยายนั่นสิเฮ็ดวัคซีนอยู่จ้าพี่ตุ๊กพี่ขอเว้า
ต้องทายล้มปาน
บอกปืนคนอยู่จะเป่าไทย
สักอย่างแหน่ อหย่างแล้วก็เว้ายาวไปแบบนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบาพื้นคนอยู่
แล้วมันจะมีคนเอาแม่ ว่าให้ลง
เบกเก้าเป็นเสียงเบาพื้นคน
ไข่ที่ปวดมันอยู่วะ
มันออกมาอีก
คนบ่รู้ขนาดถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
มันต้องไปใส่น้ำ กวนเนื้อ
อืม
คือถ้าเขาไปใส่น้ำเนี่ยมันจะเหนียว
ยายเขาเบิ่ง
ปล่อยไปเลยเนาะ
ว้ายยอดว่าว่าไปที่สองพันเลยปังปัง
น้ำมันออกมาเอง พริก สองเทือ
เอาอี
เอาเอา
หมูคือกัน
ปังปังค่ะ
ไม่ต้องไปใส่น้ำมัน
หมูกัน เนี่ย
หืม
นี่
ไปไหนเนาะ
ขวดมาเดี๋ยวมันน้ำมันออกเอง
มันสิ
เอาแต่ว่าถ้ากินอีกอิ่มเมื่อทางหัวหน้าค่อยไป
โอ้ย
สีพอดีเลย
หลายเลย
กินกินกินจ้ากินที่หัว
อืมมันชื่ออุจุ น้ำอุจุ
มันสีบ่เหนียว
อืมคือล้วนผสมขัว
อ๋อไม่ต้องหมด
ขัวผสมล้วน
ว่าถ้าไปใส่น้ำนี่โอ้โห
<laughs> นะครับ
ห้องนั่งบอกให้ออกไป
เตาถ่าน ได้กลิ่นหอม
อืม
ของ
อย่าไปค้นดูมัน
ควร คนดูมันสิเป็นหยัง
มันจิมุน
เมื่อย
มันจะซุกเกินไปมันจะซุกเกินไป
เบาขุนว่าคนดูเมื่อยครับ อันนี้ก็คำแรงมากแล้วนะครับ ค่อย
เทลมากินเนื้อเทล
ค่อยกินไป คุณเมืองความสำบายมันดูคุณ
เอาข้าวเหนียวมีอยู่ด้วยพี่
นอนขาไกวหางอยู่ขั้นค่ายรีสอร์ทมัน จะกินพักนี่กินแก้มเบียร์สึกกระเสียบเลยครับ ถ้าสปอนเซอร์อยู่ด้วยครับเด้อบงเบียร์ทั้งหลาย
อุ้ยตารถอีแตน
อืม ไปยื้อเขากับเขาเนาะ พวกเขาก็ไม่ได้ง้อครับ
เพราะว่าเขากับบัง
พวกเขาก็กินอยู่แล้ว
ว่าเขากับบังงอเขากัน
อืม พวกเขาก็ไม่ได้ง้อ
พวกเขาก็กินอยู่แล้ว
อืม
ไปง้อยัง
กินอยู่แล้วที่
ซื้อกินก็ได้ตัว ง้อ
ถูกไหม
คุณดูที่ยังสาวฟ้อนเห็นบ่ต่อ
อันนี้ใส่ข้างๆเลยเออ อันสุกมาใส่
เออเป็นสาว
โคลบี้ครับ
ใส่
อืมอืมควรตุนๆด้วยวะ
เดี๋ยวมาแม่อันสุกมาแล้ว
อือหือ นี่ครับนี่นี่ เบาเบาขุนนะครับ อืมมันมีไฟแล้วกล่องนะที่มีไฟจักหน่อยวะ
เดี๋ยวว่า
กล่องก็ได้นะครับ ล่องครับคุณนะ
อัดเขียน
เดี๋ยวมาแม่อันสุกมาแล้วเธอข้าวเหนียวอยู่ไหนวะ
อืม
ฮะ
เออเอาข้าวเหนียวมาให้หน่อย
อิหยังก็ออก
นี่มา
เขาท่าของเบาขุนนะครับโอ้ยย่ามือเว้นเนี่ยเนาะมันบ่มีไฟแหมเบาขุน
ดูหนังมันเนี่ยมันอ่อน
เป็นไงวะ
ก็เอินกันนั่นสินะ
โอ้มันเอินในรายการ
มึง มึงก็ถือไปมากว่ะ อืม
เอินในรายการซื่อ
โอ้ได้วัน
ตัดออกในเด้อเสียงเว้าเพื่อน อันได้ยินแต่จะเป็นอีก
บ่ ใส่ไปแล้ว
อืม
ๆเออนี่ต้อง
ยินบ่ ตัดเสียงอันนั้นออกในเด้อ
อืม
นี่ว่าอะไรเนี่ย
นี่ครับผม
ซุ่มนี่เนาะเว้าอัน เว้าบื้นผู้ใดวัดนั่นน่ะ
เราคือแบบพี่
เออ
จะเอาไปลงเฟซบุ๊ก
บักเขียวจังทายติ๊กต็อกมานี่ ลงนี่
เอานี่ นี่ครับลาบดิบ ลาบสุกเบ้าคุณกับหัวหน้าก็ยึกยึกเยอะ
แล้วยังว่าฉันกินมา
มาแล้วครับปลาทูก็มาแล้วครับ
เธอกินมาดิเขา
มา
กรอบนะ
เลือกกินเขา แบบ
นี่ครับหัวกระซีดขึ้นมาแต่สามเว้นนะ
มีความฟิน
เบ้าคุณเอา
มันอันนี้มากรอบอีกว่ะ
หวานแบบ
มันดังกรอบอืม
เบ้าคุณเอาเงี้ยเบียนซิดขึ้นมาครับ
มันพอน้ำนะ
ผักที่เบิร์ดเพราะถาดแล้วครับ กินแต่ผัก
หามนี่กินจะผักวะ
นี่
ขนาดเคี่ยวว่าเขาวะ
อืม
เขาเขาเอาไปปั้น
มันแข็ง
มันสิมีเนื้อผักหลาย
อ๋อ ออกออกอืม
อืมมันดังก็กรอบนั่นแหละ
นี่ครับอืมไม่คน
สลัด สลัดแก้วหัวยังไงกินเบิดเลยดิ
น้ำ
มันแบบไม่อย่างนั้น เนี่ยเดี๋ยวบอกลายพูดกินน้ำผักคือนี่เนี่ยคือทำกันเลย
อืม
กับผักก้านนึงกับเมียตอนนึงน่ะ
บอยเราก็คายเนื้อออกมาอีกแล้วก็เอาไปห่อกับผัก
เออแล้วก็เอาผักเข้าไปอีกบ่เป็นลูกชิ้นนี่พอดี
บอกไปกินเลย
ครับต้องกินมื้อนี้ครับเอามาคุณ
แล้ว
มื้อนี้ไปซ้ำนี้ก่อนครับ ว่ายังไง
ไป เจอกันคลิปหน้า
สรุปว่าอีหยังนี่
โอเค
รายการอีหยังนี่ช่องหยังนี่
บ่ท่านนี่มี
ซื้อกันได้ตั้ง
ถ้าซื้ออยู่
เราประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะต้องการก็นี่
อืม ครับ คอยมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ โอเคครับสปอนเซอร์เขาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
คุ้มคุ้มฟ้าไหมตักได้กินมากกว่าไม่ดีกว่า
ลุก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 